นี่เราผ่านวันคุ้มครองโลกมาได้กี่วันแล้วเนี่ย
สองวัน
ยังปลื้มอยู่ไหมจ๊ะ
ปลื้ม
อืมจบไหม
ไม่ จบ
อืมปลื้มเรื่องอะไรบ้างเนี่ย
บิ๊กบูนคูณสี่
ใช่บิ๊กบุญคูณสี่บวกหนึ่ง บวกหนึ่งเพราะว่า เราได้ครูวิทยาเป็นตัวแทนของ นักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาทั่วโลกเนี่ย ไปกราบคารวะ เจ้าพระคุณ หลวงพ่อสมเด็จ พระอุปัชฌาย์ครูไม่ใหญ่ ว่าวันนี้วันคุ้มครองโลก และพอดีมาพ้องกัน นี่ กับวันคล้ายวันเกิด และกราบเรียนให้ท่านทราบว่า ขอเป็นตัวแทนของหมู่คณะเนี่ย น้อมถวาย รูปหล่อทองคำของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรผู้คนพบวิชาธรรมกาย นำไปประดิษฐานที่มหาธรรมกายเจดีย์ของหลวงพ่อสมเด็จที่วัดปากน้ำภาษีเจริญ นี่นะจ๊ะ ก็กราบเรียนท่าน ท่านก็ถามว่า ขนาดเท่าไหร่ล่ะ ถ้าตัวเราได้ไหม บอกอ๋อใหญ่กว่าอีกครึ่งหนึ่ง อ่าก็เท่าครึ่ง อืมก็ทองหนักหนึ่งตันนะ ก็พันกิโล พันกิโลหรือจะเกินกว่าอะไรต่างๆเหล่านี้ ก็กราบเรียนให้ท่านทราบว่า อยากให้สร้างห้องให้พร้อม แล้วก็พร้อมอะไรเราก็จะได้ พร้อมใจกันแต่คงจะส่งตัวแทนไปจะไปหมดคงไม่ไหว เพราะวัดปากน้ำพื้นที่ เล็กกว่าสภาธรรมกายสากล อืม วันนั้นก็ จะพร้อมใจกันอัญเชิญไปประดิษฐานที่นั่น ท่านก็บอกเออเออ อ่าให้สร้างเจดีย์เสร็จก่อนนะ แล้วก็ไป เออนี่นี่ไหมจ๊ะ เราจะได้ทำบุญใหญ่และเชื่อไหมจ๊ะ ท่านท่านลืมคงลืมไปนะว่า รูปหล่อทองคำ ของพระเดชคุณหลวงปู่ผู้ค้นพบวิชาธรรมกายองค์นี้ ท่านมาเป็นประธานหล่อ นี่ เมื่อปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดวันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์ นี่กี่ปีไปแล้วเนี่ย สิบสี่ปี อ่าสิบสี่ปี ประดิษฐานตรงนั้นเพราะว่า เป็นเส้นทางมหาปูชนียาจารย์ เราต้องรออยู่แล้วนะจ๊ะ แต่เส้นทางมหาปูชนียาจารย์นั่นแหละ ที่เกิดด้วยรูปกายเนื้อที่เกิดในเพศสมณะ ที่เกิดด้วยธรรมกาย ที่ขยาย สอนธรรมะวิชาธรรมกาย และก็มาอยู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ปราบมารที่ตรงนั้น แล้วก็ มรณภาพที่นั่น ก็ นี่คือเส้นทางมหาปูชนียาจารย์ แล้วก็ มาถึงยุคที่ ขยายวิชาคติวัดพระธรรมกาย และสุดท้าย นี่คือเส้นทางของมหาปูชนียาจารย์ องค์นี้ที่เราได้ พร้อมใจกันมาหล่อกันนะนะจ๊ะ เราก็จะได้นำไปถวายท่าน และเรา เราไม่ นี่นะ เราไม่ องค์นี้ครูไม่ใหญ่ ปั้นเองโอ้ อืมปั้น ดูแลการปั้นเนี่ย